ชุดเดรสแฟชั่นเกาหลีผ้าลูกไม้เข้ารูปช่วงเอวงาน Premium Quality Original แท้ ขนาดของสินค้าได้มีการนำข้อมูลมาจากโรงงานที่ผลิตสินค้านำเข้า โดยทางโรงงานผลิตสินค้านำเข้ามีหน่วยวัดเป็นเซนติเมตร และทางร้านได้ทำการแปลงหน่วยให้เป็นนิ้วเพื่อให้ทางลูกค้าเข้าใจได้ง่ายขึ้น ซึ่งอาจทำให้ขนาดของสินค้ามีการคลาดเคลื่อนเล็กน้อยนะคะ รายละเอียดและขนาดของสินค้าไซส์ยาว นิ้ว รอบอกนิ้ว รอบเอว นิ้ว สะโพก นิ้ว ยาวแขน นิ้ว เอส สี่สิบสี่จุดสี่ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสองจุดสอง ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก free size สิบเอ็ดจุดสี่ เอ็ม สี่สิบสี่จุดแปด สามสิบสามถึงสามสิบสามจุดแปด ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ดจุดห้า free size สิบเอ็ดจุดแปด แอล สี่สิบห้าจุดสอง สามสิบสี่ถึงสามสิบห้าจุดสี่ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า free size สิบสองจุดสอง